Next matchup EOS Gaming versus Walk to Legends.
อ่ะแม่งไม่เกิด
Top lane ครับทีม EOS Gaming ส่งมาเป็น Y Hello There ครับ ในขณะที่ทาง Walk to Legend ส่งมาเป็น SHMZ นะครับ ชื่อฉ่ำมันนะ <laughs> ส่วนทาง Jungle ครับทีม
เออใช่เหรอ
EOS Gaming ส่งมาเป็น Interface GZ ครับ ในขณะที่ Walk to Legend ส่งมาเป็น W2L.Octopus ครับ ด้านของ AP Carry เป็นทีม EOS Gaming ส่งมาเป็นปูลินเซตนะ Walk to Legend ส่งมาเป็น W2L.
สายฟ้า
สายฟ้านะฮะ จะเรียกเชฟาอย่างเงี้ยนะ AD Carry ทีม EOS Gaming ก็คือ Legendary ครับ ในทางด้านของ Walk to Legend คือ W2L. Yak ฮะ ฮะแม็กกี้เหรอผวนคำใช่ไหมเขาผวนคำใช่ไหมโอเค ทีม EOS Gaming Bat Cat ครับ ในด้านของ Support แล้ว Walk to Legend คือ W2L
ชีโต๊ด
Cheetos ครับแม่ นะครับ เป็นเซตแรกครับแข่งกัน 2 เซตต่อวันนะครับ เป็นแบบเหย้าเยือนเป็น round robin นั่นเองนะครับก็คือ
อืม
ฝั่ง ก็ EOS ตอนนี้เป็นฝั่งอะไรวะ ฝั่งเหย้าก่อนแล้วเกมหน้าทาง Walk to Legend ก็จะเป็นฝั่งเหย้าบ้างนะฮะ อยู่ที่ตรงกำลังอยู่ตีหมายังมีความสุขนะฮะนี่บักด้วยนะแล้วเดินเข้ามาอย่างนี้ครับ
ระวังโดนดึงล่ะ
เรียบร้อยไหมแม็กกี้แฟนหลบไปแต่ระยะน่าจะไม่พ้นโดนดึงกลับมาเรียบร้อย first blood ตกเป็นของทางเวนของทางด้าน EOS Gaming นะฮะ หรือว่า Legendary นั่นเองสำหรับทางคาซิครับ ออกเป็น Faerie Charm ครับ เพื่อที่จะให้ใช้ skill ได้มากๆแล้วจังหวะนี้เข้ามาครับ
มีการแก๊ง
โดนด้วยนะ แล้วจังหวะนี้เรียบร้อยครับแหมโดนเทสเดเฟียเฉาะหลังเข้าไปชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำมา
ฉุมฉ่ำ
และนะเดินเข้าไปจังหวะนี้ครับโดนยิงด้วย Silver Bolt แน่นอนครับส่วนทาง MF โดนอัด Condemn เข้าข้างกำแพงต้องเอ็กซอร์ช่วยครับส่วนทางโซน่าจังหวะนี้กด barrier ไปหนึ่งทีครับแล้วเมกอินเลนแต่โดนต่อยลอยไปหนึ่งทีจังหวะนี้จะแลกคืนหรือเปล่าครับไม่กล้าเหมือนกันครับทางนี้กลายเป็นว่าทาง Legendary ที่เล่นเวนครับโดนไล่หลังกลับคืนมานาซัตครับมาวิ่งมาแต่ไกลด้วยการเปิดโกลแล้วพยายามที่จะตามจังหวะนี้ต้องแฟดหลบกันไปเลยทีเดียวครับโดนวิชเชอร์เข้าไปกลาง Circle Fire แล้วแฟดหลบออกไปหนึ่งทีชอเข้าไปอีกหนึ่งครั้งครับกด barrier แล้วพยายามได้ป้อมครับส่วนทางนาซัตเราได้ไปด้วยครับสำหรับทาง
โซน่า
น่าโซน่าครับจะพูดชื่อเขาแล้วผมนึกชื่อเขาไม่ออกจริงๆชีโต้นะฮะ ตัดมาอีกครั้งหนึ่งก็ยังคงฟาร์มกันอย่างนิ่งๆใจเย็นแล้วจังหวะนี้โดนดึงเข้าไปครับมากระโดด leap ไปหนึ่งทีเทสเฟียพร้อม Ignite ครับยิงไวไปแล้วแฟดเข้าไปเฉาะตายแน่นอนครับปล่อยเน่าคาป้อมเลยครับ
อืม
นาซัตมา Circle Fire สู้แบบ2ต่อ1ครับแม่ใช้ Symphony เข้าไปเมคอินเลนไล่ยิงสวนมาด้วย Impale Shot ครับจังหวะนี้ MF พยายามไล่ยิงอยู่แต่ damage เหมือนจะไม่ถึงไม่รอดครับ double kill ไปสำหรับทางคาซิกวอยไปไปหนึ่งทีจะ triple kill หรือเปล่าจังหวะนี้แฟดหลบครับสำหรับทางMF ครับแล้วก็เรียบร้อยครับ triple kill ด้วยเทสเฟียไปอีกหนึ่งทีมาแล้วครับจังหวะนี้โซน่าจะไปไหนโดนวอยสไปแล้วไล่ฉออย่างนี้โอ้โห นึกว่าจะได้กลายเป็นเวงครับที่เก็บ kill นี้ไป จะแลกนี่ลำบากเจต้องเลือกกลับบ้านบ้างแล้วนะครับเพื่อที่จะซื้อ item มาสู้ไม่งั้นลำบากแน่นอนไม่มีการสู้ได้แล้วก็Bullet Time ทำงานเพื่อไล่ minion ออกแต่ไม่สนใจครับสำหรับทางอีออนแล้วก็ตกไปหนึ่งทีจังหวะนี้ดึงล็อกเก็ตแก็บเข้ามาอีกหนึ่งครั้งมาภาพนี้มัน
เอ้า
slow motion เห็นกันเคว้งคว้างภาพในอดีตโผล่ขึ้นมาในหัวของทางอยากซ้ำกันเลยทีเดียวครับและเรียบร้อยโดนทางนีเทเฟียเก็บไปแล้วโดน Curse of the Sand Mummy หนึ่งทีต้องขยายตัวใหญ่นะครับสำหรับทาง นาซัตครับจะโดน Void Spike แล้วพยายามเอาตัวรอดเข้าไปในป้อมนะฮะโดยการมีการช่วยเหลือจากทางโซน่านั่นเองล็อกเก็ตแก็บเข้าไปหนึ่งที
เออ
โดนต่อยอีกหนึ่งครั้ง
คือมันสตันสองจังหวะอ่ะ
พอโดนต่อยหนึ่งครั้งโดน Condemn ด้วยตรงนี้แลกกันอีกแล้วครับเหมือนคลาสสิกจะไม่ค่อยกลัวทางไดนาขนาดที่เลือดเยอะกว่าครับแล้ว Ignite เป็นไงล่ะความไม่กลัวโดนลูน่ารัดแล้วลูน่ารัดอีกหนึ่งทีครับแหม่ ครับผม
ยังไม่เสียแต้มที่3ไปนะสำหรับ Walk to Legend ข้างบนก็พยายามที่จะโพกกันระหว่างเจกับทางเรเนกตอนนะคะ แล้วก็วัดกันโอ้โหได้ด้วย
โอ้ตายครับโดน To the Sky หัวพังเลยครับจังหวะนี้โดนเคาะนะสู่ความว่างๆไกลโพ้น นี่ครับแล้วจังหวะนี้เอาป้อมอย่างเดียวครับสำหรับเลนล่างนาซัตจะไปไหนครับโดนแบนเดตช็อตแล้ว
โอ้นาซัสลงมา เวไล่ยิง
เลสแพรแล้วเวนไล่ยิงจังหวะนี้ซินวโบดอกนี้ไปครับเคิร์ฟออฟแซมมามิ่งหนึ่งทีครับแล้วไปดักตาม MF ต่ออยากซ้ำครับได้โดนซ้ำแน่นอนจังหวะนี้ครับแม่ผมเกือบเรียกว่า iOS แล้วนะครับแม่เป็นพวกที่ไม่ใช่โอ้แล้วแบนเดตช็อตจังหวะนี้ตามไปเดสแพรหนึ่งทีครับรีบตามมาก็พยายามตามล็อกเก็ตแก๊ปดึงกลับมาแม่จังหวะนี้บอกได้คำเดียวครับว่าอดีตมันลอยเคว้งคว้างอยู่ในหัวกันเลยทีเดียวฮะ
โอ้นาซัสผมมาทำไมล่ะโดน เฮ้ย
เพราะว่าถ้าเกิดเอา S ออก HMZ มันอ่านหึมหรือหำ
เฮ้ยเขาตีกันแล้วเนี่ยสายฟ้า
แล้วก็โบเจอกันในป่าครับจังหวะนี้พยายามที่จะสู้ครับยิง Shock Blast อัดมาทำเป็นสดครับสำหรับคาซิกแมงกะจูตัวนี้ต้องวิ่งหนีโดนอีกไนแล้วเรียบร้อยโดนลูน่ารัดเก็บไปครับแม่
วัดจับปะ
พระเอกทำอะไรก็ถูกนะฮะ
ใช่
คนหน้าตาดีทำอะไรก็ไม่ผิดจริงๆจังหวะนี้คอนเนมอัดเข้าข้างกำแพงไปแล้วตามยิงโดนเคสเซนโดเบรกไว้ได้สวยงามแล้วบุลเลตทำงานพยายามสวนกลับครับนาซัตวิ่งมาจากทางซ้ายพยายามตามอยู่ในจังหวะนี้ครับโซน่าก็ตามอยู่เหมือนกันพยายามชอด้วย
แล้วก็ยิงคอนแดมเข้าไปอีก
skill หนึ่งไปหนึ่งทีแล้วโดนวิเชอร์ไปสำหรับทางบิ๊กแข้งแล้วครับหรือว่า EOS Bat Cat ครับแล้วโดนชอเข้าไปหนึ่งดอกจังหวะนี้จะเอาใครก็เอาเลยครับสักตัวไม่ใช่ซ้ายตีขวาทีแล้วล็อกเก็ตแก๊ปติดมือกันมาอีกแล้วจังหวะนี้เคว้งคว้างในอากาศทันทีครับแม่เราตายไปโดยทาง EOS Legendary ที่เล่นล่ะทางเวนนะครับ
เวน นะมีข่าวล่ามาไวดึงแม่งอีกแล้ว
ดึงติดอีกแล้วครับ วันนี้เราโอ้โหเรียบร้อยครับโดนไวสไปอัดเฉาะเข้าไปแล้วจังหวะนี้ต้องแฟดหลบครับสำหรับทางไดนาส่วนทางนาซัตก็ไม่สามารถที่จะแทงเทิงอะไรได้นะ
โสนะ
item ไม่ขึ้นเลยเหมือนกัน
เพราะว่าถ้าเกิดนาซัตเนี่ยไม่สามารถที่จะฟาร์มอะไรได้เลยเนี่ยก็
นั่นมัน blue buff ของฝั่งเขาก็ยังจะไปเอาอีกนะฮะสำหรับทาง EOS Gaming ดึงไม่โดนครับจังหวะนี้เป็นจังหวะวืดแต่โดนแบนเดตช็อตต่อเดสแปร์หนึ่งทีเคสเซนโดอัดเข้ามาบุลเลตทำงานแต่
เอาดื้อ เอา
damage ไม่ถึงด้วย item ครับทำให้ยังไงเวนก็สามารถฆ่าไดนาได้อยู่ดีแล้วจังหวะนี้ทัมโบไปทัมโบมาใช้ ulti โอ้โหเรียบร้อยยิงอัดคอนแดม double kill ไปสำหรับทางเวนแล้วโอ้โหแฟดไปแบนเดตช็อตอีกหนึ่งทีครับทำให้ทางคาซิกสามารถฆ่าทางโซน่าไปได้ด้วยก็จริงๆแล้วนาซัสเนี่ยตอนนั้นเนี่ยชอบมากเพราะเคยซื้อนาซัส skin สีดำมา Dark Knight หรืออะไรอ่ะ
ดึงติดมือกันมาอีกอ่ะ
เฮ้โอ้แล้วมันต่อยกันเนี่ยกูจะอธิบายไม่จบแล้วจังหวะนี้แบนเดตทอครับเดสแฟร์มาหนึ่งทีลูน่ารักก็ไปรวบเข้ามาอีกหนึ่งทีลูน่าหนึ่งทีเก็บไปได้ครับสวยงามครับอีกไนตายไหมตายไหมตายไหมไหมตายด้วยนะครับแม่พยายามแฟดไปจะฆ่าอีกหนึ่งทีแต่ว่าเขาตายก่อนนะฮะแม่ใจสอดจริงเลยแล้วจังหวะนี้โอ้เอสเอสเยังเกตวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปจังหวะนี้ครับวิชเชอร์ได้ตายแน่นอนเซอร์เคิลไฟตายเลยทีเดียวครับแม่ทำให้วอลทูเลเจนเก็บ3ตัวได้ยังไงไม่รู้ก็ยังงงอยู่ฮะ เดินมาเจอกันในป่าไหมไม่รู้นะทางด้านบนเหมือนจะเจอส่วนทางด้านขวาบิ๊กแข้งอยู่กับเวนะยังคงไล่กดดันอยู่แล้วจังหวะนี้โดนเคาะแล้วทูเดอะสกายไล่โอ้โหเจ็บมากเลยนะมีทั้งบูเทอร์ไลเซอร์มีทั้งโอ้โหยิง
โอ้ย
Shock Blast เกือบตายอ่ะ ตายด้วย
เอาตายเอาทำไมตาย
ติดไอ้นี่สปิริตออฟเอลเดอร์วิสาด
โอ้โหมันดีอย่างนี้นี่เอง
โอ้โหสุดยอดเลยซาร่า ความแค้นส่วนตัวมันจะออกมาทุกนั้นเลยปังปัง
แล้วแม่งโดนดึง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 
ดึงเข้ามาจังหวะนี้กูเกเซนโดครับแม่ตัวเดียวก็ใช้มันทุก skill จังหวะนี้แม่ใช้สตาร์ฟิลใบไปอีกหนึ่งทีแล้วโดนเคิร์ฟแซนมัมมี่ครับล่วงไปครับสำหรับทางนาซัสโดนเคกับตอนเก็บไปส่วนทางเวนพยายามโดนไล่อยู่แล้วตายด้วยนะโดนอีกในเน่าไปครับทางเวนทางเจสามารถ shutdown เวนได้แต่ก็ต้องโดนเอามูไล่เป่าหัวเหมือนกันครับแม่โดนเดสแพรไล่ burn อย่างนี้ไม่ไหวแล้วอย่างนี้สไลด์ได้มาเอาหลังเลยพีเดเตอร์ตายเลยครับแม่ มัน
ไม่เร็ว
เป็นแมงสาบดิฟติ้งซิ่งสายฟ้า แล้วดึงติดอีกแล้วโซน่าตลอดครับแม่
เลด ทำไม
นมใหญ่อย่างนี้ก็โดนจับเกเซนโตอัดไปบุเลตทำงานเข้ามาที่ซองแต่ damage ไม่ถึงในจังหวะนี้เข้ามาเคิร์ฟแซมมามี่อีกหนึ่งทีเลยนะต้องสามารถเก็บโซน่าไปได้แล้วลีฟเข้ามาอีกหนึ่งครั้งครับสำหรับทางคาซิกแต่โดนไล่กดเข้าไปอย่างนี้โอ้โหแต่ double kill โดยทางเวนครับสามารถที่จะไล่ยิงไปได้ด้วยความช่วยเหลือจากทางอามูมูที่ใช้ Bandit Shot นะครับแล้วทางเลนต้องสามารถ double kill ได้เหมือนกันครับทำให้ทางWalk to Legend ครับเหลือคนเดียวเลยครับนั่นคือเจครับยิง Shock Blast อัดเข้ามาอีกหนึ่งทีพยายามที่จะสอยให้ได้สักตัวหนึ่งแต่เหมือนจะลำบากเหมือนกันครับสำหรับเจครับการสู้1 ต่อ 5ก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะจ๊ะ
นะตอนนี้อู้หูตายด้วยนะ <laughs> เอาเข้าดึง
เจทำให้พี่เสียใจแล้วจังหวะนี้ดึงไม่โดนอีกแล้วครับวิ่งเข้ามาแต่เคาะออกแล้วแฟนหลบครับแต่คนที่ซวยคือนาซัตครับจังหวะนี้ก็ต้องขยายใหญ่กันไปเลยทีเดียวแล้วเข้ามารวบด้วยลูน่าลัดนะฮะจังหวะนี้งงงวยมากแฟนเข้าไปนะครับเขาแซมมี่แล้วตายอีกแล้วครับแต่โซน่าเปลี่ยนไปเล่นแทงเลยครับแล้วโดนบิ๊กแข็งดึงกลับมาโอ้ความเคว้งคว้างในหัวนี่โล่งกันเลยทีเดียวครับตายทันทีครับสำหรับเจครับโดนบิ๊กแข็งเก็บไปแล้วอีกหนึ่งศพครับโดยทาง
เข้าไปรวบ
MF ครับโดนเอามู่เก็บไปแล้วจังหวะนี้ลีฟไปลีฟมากระโดดเป็นจิงโจ้เลยครับสำหรับทางคาซิกนะครับเผื่อกะจะขึ้นเป็นลาดูเยโนเมนนะ
มีการมาเอาบาลอนแล้วนะคะในนาทีที่แต่ดึง
ดึงโดนอีกแล้ว แม่เดินผ่านมาเจซวยครับโดนลุมสกรรมครับอยาก คนละคนนี่หว่าครับ
เห็นปะว่าวอร์ดทุกวอร์ดที่อยู่ทางฝั่งของทาง Walk to Legend เนี่ยไอ้บ้านที่มีเลคของทาง Walk to Legend เนี่ยจะเต็มไปด้วยวอร์ดสีฟ้าของทาง EOS บานเลยสว่าง ดึงติดอีก
ดึงติดอีกแล้วต่อยไปหนึ่งทีแม่สกูปี้ดูชัดๆครับจังหวะนี้ต้องขยายตัวใหญ่สแลนได้มาแต่โดนเบรกไว้ด้วยก็เป็นแซนมัมมี่ทั้งหมดนะครับแล้วสามารถเก็บโซน่าไปได้อีกแล้วตายเป็นคนแรกตลอดเลยฮะจังหวะนี้ตะเลิดเปิดเปิงครับสำหรับทีมนี้แล้วก็ไม่รอดเหมือนกันครับสำหรับทางนาซัตโดนยิงดอกต่อยไปแล้วดึงกลับมาจังหวะนี้ที่เจครับเรียบร้อยครับแล้วแบนเดตช็อตตามทางเวนไปแล้วเก็บได้ด้วยสำหรับทางอามูมูครับแม่
เรียบร้อยเอส
เอสด้วย ยับ เลย
double kill โดยเรเน็กตันนะคะแล้วก็คนสุดท้ายเนี่ยทางเรเน็กตันอ่ะเก็บ ace ไปนะ
นะครับก็อาจจะเป็นเพราะซ้อมมานานไม่อยากจะเปลี่ยนตัวก็เป็นไปได้นะก็เลยมาลองซะหน่อยฮะแล้วดึงก็มาติดนะแต่ตายโดนเลเซอร์เลเซอร์อีกก็ตายมาหูเลยนะต้นเกือบตายครับจังหวะนี้แม่โดน ignite เข้าไปแล้วก็เรียบร้อยครับโดน ignite ของทางเลนต้นแล้ว เอาปอมเถอะนะฮะเรียบร้อยครับ Nexus แตกไปเรียบร้อยสำหรับทาง Walk to Legend ชัยชนะก็ตกเป็นของทาง EOS Gaming